โอเคครับผมครับสวัสดีครับ สินค้าจากร้านพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผม วันนี้ก็มีสินค้าเข้ามาใหม่นะครับผม แต่ผมได้มาไม่ครบเบอร์นะครับผม นะฮะเป็นสินค้าใหม่นะฮะเป็นรอก วี แบส นะครับผม คอมแบท นะครับผมตัวนี้ นะฮะเป็นรอกที่อึดและทนเบรกแน่นนะครับผม แขนเกลียวน็อปใหญ่ นะฮะครบเลยนะครับผมครบเซตเลยนะครับผม ก็เนื่องมาจากรอกอิเทเรียมนะครับผมหมดแล้ว นะครับเหลือแค่เบอร์พันกับสองพันนะครับก็เลยต้องหารอกตัวอื่นมาเสริม นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นรอกอ่า วี แบส คอมแบท นะครับผมตัวนี้นะครับผม ก็สเปคต่างๆนะครับผมตัวนี้ก็ลูกปืนลูกปืนนะฮะหกตลับนะครับห้าบวกหนึ่งนะครับผมรอบ ห้าจุดสอง นะครับเบรกก็ประมาณสิบสองกิโลนะครับผม นะครับผม อ่า ขนาด เบอร์ หนึ่งพัน นะฮะเบรกหกโลนะฮะเบอร์ สองพัน เบรกสิบโลนะฮะเบอร์ ห้าพัน หกพัน เบรกสิบสองโลนะครับผมตัวนี้ ก็เข้ามาเบอร์ หนึ่งพัน สองพัน นะฮะและ และ ห้าพัน และ หกพัน นะครับผมตัวนี้นะครับผม นะก็สเปคก็คล้ายๆเดิมนะครับผมนะฮะ ค่อนข้างจะแจ่มสวยงามอยู่แล้วนะครับผมสีสันนะครับผม นะฮะราคาก็จะพันนิดๆนะครับผม นะฮะเบอร์พันสองพันนี่ เก้าร้อยหกสิบกับเก้าร้อย สี่สิบนะครับผมเบอร์ห้าพันก็หนึ่งพันสี่สิบบาทนะฮะ เบอร์หกพันก็หนึ่งพันหกสิบบาทนะครับผม แขนเกลียวนะครับผม ก็ค่อนข้างจะแข็งแรงทนทานสไตล์ วี แบส อยู่แล้วนะครับผม นะฮะ สวยข้างในมากๆเลยนะครับผมนะฮะ ลูกปืนนะฮะเนี่ยดูลองดูนะฮะนี่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับผม ปืนตรงแกนนะครับผมเนี่ย ค่อนข้างจะใหญ่สวยนะครับผม นี่นะฮะ เครื่องในต่างๆนะฮะ สินค้าจากร้านพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผม วี แบส คอมแบท นะครับผมเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับผม สนใจสินค้าทักได้เลยนะครับผม นะฮะอันนี้ก็ฝาเบรกของเขานะครับผม เป็นก็มีซีลกันน้ำเหมือนเดิมนะครับผม นะฮะ สปูลนะฮะกิ๊กเสียงแบบนี้นะครับผม ขอบปาดนะครับผม เบรกก็จะเห็นต่างๆเลยนะครับผม นะฮะราคาก็ไม่แพงพันนึงต้นๆนะครับผม สินค้าจากร้านพานิชพันธ์ฟิชชิ่งนะกำแพงเพชรนะครับผมสนใจทักได้เลยนะครับผม โอเคครับผมครับสวัสดีครับ